การที่จะทำให้ศีลบริสุทธิ์ก็คือใจบริสุทธิ์ลูกเข้าใจยัง นี่ขอให้ทางบ้านของคุณฟ้านี่เข้าใจนะลูกนะ มันไม่ได้เป็นเหมือนที่พวกเราที่ว่าคิดกันว่าศีล ตัวนี้ จะต้องอยู่ในตัวหนังสือ มันไม่ได้อยู่นั่นนะลูกนะศีลของพระพุทธเจ้าคือวิรัตงดเว้น เนี่ย ศีลห้าศีลแปดก็ตามที่เป็นปกติแห่งฆราวาสญาติโยม แห่งผู้ปฏิบัติธรรมที่จะทำได้เนี่ยคือหลวงปู่ทำมาก่อนไงลูกนะ ฟังนะลูกนะศีลห้าไงลูก ไอ้เราก็ศีลห้าบริสุทธิ์ ทุกวันพระทุกวันพระทุกวันพระ แล้วก็ศีลห้าบริสุทธิ์ทุกวัน แล้วจะทำยังไงนี่จึงจะสามารถที่จะทำให้ศีลบริสุทธิ์ได้ นี่แหละเรื่องของเรื่องนะ จึงตั้งสัตย์อธิษฐานหลวงปู่นะ แล้วลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กล่าวขอขมาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ใจวิรัตงดเว้น แต่กายไม่สามารถ ที่จะ งดเว้นได้ ด้วยเหตุผู้มีอุปการะคุณผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่คือพ่อกับแม่ ก็เลยระลึกถึงพระนางอะไรแหละที่เป็นพระโสดาบัน นั่นน่ะผัวเป็นนายพราน ฟังนะลูกนะ ฟังให้มีปัญญานะลูกนะผัวเป็นนายพราน แต่ว่าเจ้านี้เป็นพระโสดาบัน แต่วิบากกรรม ก็เลยต้องไปอยู่กับผัวที่เป็นนายพราน เวลาที่พรานนี่จะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้เป็นเมียนี่ก็ต้องเตรียมอาวุธให้มีพวกธนูมีพวกปืนป่าหน้าไม้มีพวกหอกพวกดาบเป็นต้นเครื่องดักสัตว์ทั้งหมด ฟังนะลูกนะ ผัวก็ไปหา ล่าสัตว์ตัดชีวิต ผู้ที่เตรียมให้ เนี่ยนะผู้ที่เตรียมให้กับเป็น ผู้เป็นภรรยาที่ มีศีลห้าบริสุทธิ์ในใจ เรียกว่าพระโสดาบันคือวิรัตงดเว้นอยู่ตลอด มันเข้ากันได้ไงฟังนะลูกนะ มันเข้ากันได้ไงอ่ะ เอาก็เอานี่เครื่องอาวุธให้ผัวเนี่ยใช่ไหมล่ะถ้าไม่เอาเครื่องอาวุธให้ผัวที่แล้วผัวจะได้ไปฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเหรอ ใช่ไหมล่ะ ก็หน้าที่ของเธอ เธอทำยังไงจึง ทำให้ศีลบริสุทธิ์ได้ เนี่ย เรื่องนี้ พระพุทธเจ้าตรัสในที่ประชุมสงฆ์ มือของเธอเนี่ยไม่มีบาดแผลเนี่ย เวลาจับยาพิษ ยาพิษก็ไม่สามารถซึมซาบเข้าสู่ร่างกายได้ฉันใดโสดาบันก็ฉันนั้น ฟังให้ชัดนะลูกนะ นี่มือนี่ไม่มีบาดแผลเนี่ย เวลาที่จับยาพิษยาพิษไม่สามารถซึมซาบเข้าสู่ร่างกายได้ฉันใดโสดาบันก็ฉันนั้น เขาทำยังไงเนี่ย ไม่ต้องไปว่าจะมาทานศีลแล้วนอนหลับ <laughs> ไม่จะรู้เรื่องอะไรลูกศีลก็คือให้มีสติ อยู่ทุกเมื่อในการยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำในข้อวัด5ข้อที่ศีล5ที่พระเจ้าทรงบัญญัติแห่งการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์เต็มภูมิ นั่นเรื่องของเรื่องมัน หลวงปู่เนี่ย ช่วงที่หลวงปู่มีปัญญาก็เพราะนี่แหละก็เพราะพระสูตรนี่แหละ ตอนแรกนี่ที่บอกว่าปัญญาก็ยังไม่เกิดนะลูกนะก็น้ำตาลูกน้ำตาร่วงนะ นั่นน่ะ จึงกราบขอขมาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และประกาศถึงพวกสัตว์ ที่สร้างบารมีที่จะทานชีวิต นี่แหละ ต้องการสร้างบุญสร้างกุศลทานชีวิต เพื่อให้มนุษย์ได้อยู่ได้กินแล้วปรารถนาภพภูมิที่สูงยิ่งขึ้นไป มันก็มีในพระสูตร เหมือนในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพญากระต่ายบ้าง ทำนองนี้แหละ ท้าวจักกะ ปลอมตัวหรือแปลงร่างเป็นพราหมณ์มา เจ้าไอ้นี่กระต่ายพญากระต่ายที่ในสมัยนั้นไอ้ที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพญากระต่าย ต้องการที่จะให้พราหมณ์เนี่ย ได้อยู่ได้กินอาหารที่เลิศรส นั่นแหละ จึงสละ ชีวิตของตัวเอง เพื่อกระโดดเข้าไปในกองไฟให้พราหมณ์นี้ได้กินอย่างอร่อยอร่อย แต่ก่อนที่จะกระโดดเข้ากองไฟ ก็สะบัดขน ให้พวกสัตว์ที่อยู่ในขนพวกเห็บพวก อะไรที่ว่าเป็นสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ในขนของพญากระต่ายออกให้หมด ดีใจ จะได้ทำบุญที่สุดๆแล้วจะได้ทานชีวิตนี้ เป็นทานขั้นสูงสุด และปรารถนาสิ่งที่ต้องการ หลวงปู่ปรารถนาอย่างนี้ลูก นั่นแหละ พอจะไปเดินไปที่ท้องทุ่งทุ่งนาก็ประกาศด้วยเสียงดังๆนี่แหละแต่ต้องมองซ้ายแลขวานะมีคนเดี๋ยวก็จะว่าเราบ้า มองไปแล้วไม่มีคนก็แลซ้ายแลขวาก็ประกาศ กราบก่อนนะ หลวงปู่จะเป็นอย่างนั้น กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็กายเยนะวาจาเจวจีนี่แหละ หลวงปู่จะเป็นอย่างนั้น เพราะศีลหลวงปู่เนี่ยถ้าจะพูดถึงมันจะบริสุทธิ์ผุดผ่อง คงจะบริสุทธิ์ผุดผ่องมาหลายชาติแล้วล่ะ เวลาที่เป็นเด็กตกต้นไม้ หรือเวลาล้มนี่พ่อแม่ก็จะดึงแขนจับแขนจับขาเอาเหล้ากับไอ้นั่นกับน้ำตาลกอก คือไม่ต้องการน่ะ ถูกกินไม่ได้เหม็นหืน พวกบุหรี่พวกอะไรเหมือนกันมันแปลกอยู่นะลูกนะ มันคงจะติดในจิตในใจ ที่เรียกว่าศีลห้าตัวนี้มาหลายภพหลายชาติ แต่มันไม่เข้ากันนะลูกนะเพราะ กายกับจิตต้องแยกกันให้ได้กายกับใจต้องแยกกันให้ได้ นั่นแหละก็ประกาศให้สัตว์ตัวไหนที่ปรารถนาที่จะสละชีวิต ให้เป็นทานเพื่อเจตนาในสิ่งที่พวกเธอปรารถนา ในสุคติภูมิสูงยิ่งขึ้นไป เห็นปั๊บ ได้ก็ไม่ได้เอาอะไรหรอกใช้สวิงหรือตาข่ายเดินถือไปแต่แปลกนะ คือตั้งใจว่าจะเอาสองตัวก็เอาสองตัวจะเอาตัวเดียวก็เอาตัวเดียว ปลาไหลเหมือนกันเอาสองตัวก็เอาสองตัวตั้งใจจะเอาตัวเดียวก็เอาตัวเดียว สัตว์ตัวนี้เหนือศีลนะลูกนะ มันจะนอนอยู่ข้างๆ ก็รู้ในความรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเพราะมันไม่ไปไหน ก็เอาสวิงวางลงมาก็วิ่งเข้าสวิงแล้วก็เอาใส่ย่ามใส่กระสอบได้แค่นั้นก็เอากลับ แล้วก็ไปใส่ไว้ในตุ่มในอะไร แต่จะให้ฆ่าคือไม่กล้า ลูกเข้าใจไหม และลึกถึง นั่นแหละไอ้ผู้หญิงคนนั้นที่มีไอ้ผัวเป็น นายพรานนั่นแหละที่เป็นพระโสดาบันนั่นแหละ เธอเอาเครื่องศาสตราวุธต่างๆเอาเครื่องดักสัตว์เอาเครื่องฆ่าสัตว์ให้กับผู้เป็นสามีดูแลสามีอย่างดี เวลาที่สามีล่าสัตว์มาได้ปุ๊บปั๊บ คือมันสัตว์มันตายหมดแล้วเธอก็ดูแลสามีเก็บสิ่งของที่เป็นเครื่องล่าสัตว์ต่างๆนานาล้างมือล้างเท้าผู้เป็นสามี สามีก็เอาเนื้อเอาอะไรไปขายในตลาด นี่หน้าที่ของภรรยา แล้วเธอบริสุทธิ์ผุดผ่องได้ยังไง ลูกจะมีปัญญาไหม ถ้าลูกมีปัญญาลูกก็สามารถถือศีลห้าให้บริสุทธิ์ผุดผ่องได้เหมือนหลวงปู่แหวนตุจินโนกับหลวงปู่ชอบฐานสโม ไปวิเวกที่ประเทศลาว หลวงปู่แหวนสุจินโนกับหลวงปู่ขาวอนารโย ถ้าจะไม่ผิดนะหลวงปู่แหวนสุจินโนกับหลวงปู่ขาวไอ้กับหลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโม พูดผิดขอขมาให้ครูอาจารย์ด้วย หลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมกับหลวงปู่แหวนสุจินโน ช่วงนั้นท่านยังไม่ได้ยติเป็นธรรมยุทธ์ ท่านไปเที่ยววิเวกที่ประเทศลาว ฤดูกาลที่น้ำเชี่ยวแม่น้ำโขง หลวงปู่แหวนสุจินโนถามหลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมว่า เราจะข้ามน้ำยังไงเฮ้ยท่านแหวนไม่ต้องห่วง ผมจัดการเอง หลวงปู่ตื้อไปยืนอยู่ที่ริมฝั่ง ไม่รู้ว่าพึมพำพูดอะไรปั๊บสักพักเรือหาปลาของ อุบาสกคนหนึ่ง ก็มาเทียบฝั่ง บอกว่าไม่รู้ ว่าเป็นอะไรมีคนไปเรียก ว่ามีคนต้องการข้ามผมเลย แจวเรือมานี่แหละไม่รู้เป็นอะไร ก็ไม่ทราบว่ามีครูบาอาจารย์สองรูปอยู่นี่นะอันนี้มันขึ้นเรือละว่างั้น แกหาปลาอยู่ แล้วก็ไปส่ง ท่านพระอาจารย์ทั้งสองหลวงปู่ตื้ออาจารย์ธโมกับหลวงปู่แหวนสุจินโน พอขึ้นฝั่งปั๊บเรียบร้อยหลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม สอน ประมงคนนี้ที่มารับเนี่ย ให้ถือศีลห้าให้บริสุทธิ์ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำปาณาติบาต แกก็เลยก้มกราบ แกบอกว่าหน้าที่ของผมคือต้องหาปลา ไปค้าไปขาย ฟังนะลูกนะ จับสัตว์ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่งี้ มันไม่มีความรู้สึกนึกคิดอย่างอื่นที่จะทำเพราะว่าเกิดมาต้องทำอย่างนี้เป็นชาวประมง ถ้าให้ผมถือศีลห้าและผมจะกินอะไรพ่อแม่ครูอาจารย์ ก็กินศีลนะที่ กินศีลเหรอวะ เอาถ้ากินศีลนี่มันจะอิ่มเดี๋ยวก็รับ เอาก็สีเลนะสุกติงยันติสีเลนะโภคสัมปดาสีเลนะนิพุติงยันติ ท่านก็เลยแปลให้ฟัง พอแปลปุ๊บปั๊บ มันคิดดูให้ดีนะ ถ้ากินศีลได้เธอก็จะหลุดพ้นจาก กรรมตัวนี้ ก็นั่งนึกตึกตองของแกอยู่นั่นแหละ ได้ยินว่าหลายวัน ร้องอ๋อเลยอ๋อกินศีลแบบนี้เองกินศีลแบบนี้เอง จากนั้น บุรุษนี้อุบาสกนี้ ก็แปรสภาพจากคนจน หรือชาวประมงที่ไม่มีอะไรกลายเป็นมหาเศรษฐี ข้ามจากฝั่งประเทศลาวมาอุปถากหลวงปู่ตื้อกับหลวงปู่แหวน แล้วก็อุปถากพระป่าจนถึงวันที่สิ้นลม ลืมชื่อท่านนะ ลืมชื่อผู้ชายคนนี้ชื่ออะไรลืมแล้วแต่ตอนแรก ก็จำได้อยู่เพราะว่าศึกษาตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่นเนี่ย การศึกษานี่แหละลูกทำให้เรามีปัญญากินศีลกินยังไง ปฏิบัติที่บอกว่าศีลบริสุทธิ์พุทธผ่องนี่ปฏิบัติแบบไหน ตอนนี้ถ้าจะให้หลวงปู่บอกตรงๆเนี่ยลูกก็ไม่มีปัญญานะ ฟังให้ชัดแล้วลูกลองไปพิจารณาไตร่ตรองดู แต่ถ้าลูกว่าเวลาจะหลับ ให้สมาทานศีลไหมไม่ต้องสมาทานให้ระลึกถึงพระเจ้าจนหลับ หลับตื่นขึ้นมาก็ระลึกถึงพระเจ้าว่าพุทโธพุทโธพุทโธนั้นเลย เหนือทุกสิ่งอย่าง เป็นการเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็น สรณะอันเอกเป็นที่ฝากเป็นฝากตาย ไม่จำเป็นต้องมานั่งสมาทานศีล ลูกเข้าใจหรือยัง ถ้านั่งสมาทานศีลอยู่ปุ๊บปั๊บ ฟังนะเกิดตายตอนนั้นแหละ ยังไม่ทำอะไรเลยกำลังจะเตรียมพร้อม เอาอะไรล่ะที่บอกว่าสมาทานศีล ใช่ตายด้วยขณะจิตเป็นบุญเป็นกุศลก็เข้าสู่สุคติภูมิแต่บุญไม่มากเท่ากับคำว่าพุทโธ เหม็นสร้างศาลาร้อยหลังพันหลังนี่อานุภาพก็ยังไม่เท่ากับอำนาจพระพุทโธ ค้านกันไม่ได้นะลูกนะ โอ้ยศาลานี้เหนือกว่าพุทโธแสดงว่าประมาทพระพุทธเจ้า ทานร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่าอำนาจศีล รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าอำนาจภาวนา อำนาจภาวนาร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่าอำนาจที่จิตรวม ลงแค่นิดเดียวเท่ากับช้าง พับหูงูแล้วดิน นั่นคือความเป็นจริงนะลูกนะพอพุทธะเกิดแล้วนั่นนะพุทธะเกิดแล้วมันจะแน่นหนักเรียกว่า เรียกว่ากุศล กรรมตัวนี้ กุศลตัวนี้ หนักฝังลึกในจิต ไล่ขับไล่อกุศลกรรมออกจากจิต ตัวนี้เป็นกุศล กุศลนั้นยิ่งใหญ่ครอบในจิตปุ๊บปั๊บครอบในใจปุ๊บปั๊บ ขับไล่อกุศลออกจากจิตออกจากใจ เพราะเป็น กรรมหนักในทางดี บุญตัวนี้เป็นบุญใหญ่ บุญที่ไม่มีใครที่จะเทียบได้ สร้างศาลาร้อยหลังพันหลังถวายให้กับคณะสงฆ์ยังไม่เท่าอำนาจพระพุทโธ มันค้านไม่ได้นะลูกนะ บางคนสร้างศาลายังไม่เสร็จไปยึดศาลา เป็นผีเฝ้าศาลาก็มี บางทีจิตยังไม่ถึงไหน คิดว่าการก่อสร้างนี้เลิศนี้ประเสริฐ พอเป็นอะไรก็ได้ อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ บางทีก็มาเป็นตุ๊กกลมตุ๊กแกเป็นจิ้งจกเฝ้าศาลาอยู่ใครจะทราบได้ เอ้า เป็นสัตว์เดรัจฉานได้ยังไง ก็ทำบุญทำกุศลขนาดนั้น จิตไงลูกนั่นจิตมันไม่ยึดบุญยึดกุศลจิตมันห่วง เหมือนกับพ่อแม่เนี่ย ห่วงลูกห่วงหลานเวลาตายไปปั๊บ คอยดูแลลูกหลานอยู่เนี่ย ลูกเขายังไม่มีผัวไม่มี เมียยังไม่มีหลานออกมาไม่พอที่จะเกิดเป็นลูกเป็นหลานอะไรได้ บุญมีอยู่ไงนี่พูดถึงบุญมี บุญมีนี่ที่ว่าเข้าสู่สุคติภูมิที่สูงสูงนั้นได้ บุญมีนะลูกนะ ถ้าจะเอาคติต่ำต่ำด้วยความยึดมั่นถือมั่นก็ได้ โอ้นี่แหละ อย่าไปอยู่กับหมานี่แหละคิดถึงหมานี่ หมาอีแดงหมาอีดำก็ว่าก็ไปเลี้ยงมาอย่างดีเนี่ย ไปวัดวาอารามตลอดก็เอาข้าวก้นบาตรมาให้มันกินอยู่คิดถึงมันก็ มาเกิดในท้องของมัน มันเป็นอย่างนี้นะลูกนะ เรื่องการยึดมั่นถือมั่นอ้าวมาเกิดได้ยังไงก็เพราะว่า เป็นบุญเป็นกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยสร้างบุญสร้างกุศลแล้วยังไม่ใช่อริยบุคคลนะ อริยบุคคลจะเป็นผู้ฉลาดแล้วรักษาศีลแบบชาญฉลาดภาวนาแบบชาญฉลาดทานแบบชาญฉลาด นี่ขอให้ทางบ้านคุณปานี่ลูกเข้าใจด้วยนะ เป็นผู้ที่ชาญฉลาดแล้ว การระลึกถึงพุทธเจ้าขนาดหลับก็พุทโธพุทโธนั้นเลยเป็นสมทานศีลอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ยืนเดินนั่งนอนพุทธิตื่นทำมีพุทโธพุทโธในใจเป็นการสมทานศีลอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยหลวงปู่ทำมาแล้วไง